ร้านเจกปิดนะครับ เจ้าของร้านไม่อยู่เราก็จะตัดโซ่กินน้ำกัน
กักตัวเองก่อนกักตัวเองก่อน
ฮะ
ขโมยเลย
กักตัวเองก่อน
กักตัวกันบอก
เออผมอยู่ห่างพวกคุณก่อน
อยู่ห่างบอกโอเค
อืม
เจ้าจะถืออะไรนะ
โหไลดูไม่อยากเข้าใกล้นะครับผม
ไม่อะไรเนี่ย
ไม่บอก โอ้
เจ้าวางตรงนั้นแล้วเข้าไปหยิบเอา
ลองเลยลองเลย
โห
โอนเอาตังค์นะ
เออ
โอเคเอาคุณวางไว้เลย
โอ้โหเก้า
คุณวางไว้เลย
ตาเอาแอลกอฮอล์
เฮ้ยแอลกอฮอล์ด้วยนะล้างด้วยนะ
โอเค
ล้างด้วยนะล้างด้วยนะ
เดี๋ยวผมจะเอาไปอบไว้ในรถวันนี้ให้มันตากแดด
โอ้ย5 นาทีเชื้อโรคก็ตายแล้ว
พวกผมเนี่ย
ยังไง
มาสอบถามอาการลูกชายเป็นยังไงบ้าง
โอ้
อืม
ดีขึ้นแล้วแหละแต่ว่า เมื่อวานเพ้อทั้งวันเลย
เออ
อยากกินขนม
ไม่ ลูกผมจะเป็นแบบว่าประเภทแบบเพ้อ เวลาเป็นไข้ป่วยมันจะ
ละเมอ
ละเมอวิ่งลงมาอย่างเงี้ยเดินไปนู่นไปนี่นะ
อ๋อ
เขาเป็นอย่างนี้ตลอดแหละ
พวกเจ้าดูพี่มาหาก่อนเด้อ
ผมเลยไม่ได้ไปไหนเลย เฝ้า
กลัวไม่กลัวนะ
แล้วก็อันนี้เรามีแอลกอฮอล์มา
คนมีอยู่แล้วคน
ทำถูกแล้วทำถูกแล้วค่อยไม่ได้
ผมทำถูกนะผมไม่ได้รังเกียจคุณนะ
ไม่เดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวมันจะเดือดร้อนกันหลายคน
ผมอย่าถือสาพวกเรานะ
เจ้าจะได้ เจ้าจะ
เอ๊ะ
ได้
ไปลาวไหมเนี่ย
เฮ้ยฮะ
เดี๋ยว
เจ้าจะไปลาวหรือเปล่าเจ้ากักตัวกี่วัน
รอก่อน รอให้หายดีทุกคน
ไม่ถ้าเจ้าไปวันสองวันนี้ค่อยไม่ได้ไปแล้ว
อ๋อ
บอกกันสิว่าสิบอกให้เจ้าอยู่ว่า
มันเป็นอย่างนี้พี่เอก พวกผมเนี่ย
เราก็ต้องรอถามทุกคนก่อน
รู้แล้วรู้เรื่องทุกอย่างแล้วแต่ พวกผมนะ แล้วก็ทีมงานเนี่ย ก็เลยจะมาถามเจ้า
เออ
ว่าเจ้าสะดวกวันไหนพร้อมวันไหนพวกเราจะรอ เราไปด้วยกัน
โอเค
เดี๋ยวรอให้พวกเจ้าเคลียร์ตัวเองให้มันเรียบร้อยก่อน เราค่อยเดินทาง
ประมาณกี่วันอะไรอย่างนี้เราก็จะได้บอกเพื่อนๆด้วยเนาะ
นะแล้ว สรุปลูกชายดีขึ้นแล้วเนาะ ผมก็จะขอรวบรัดในคลิปนี้เลยนะ ผมเนี่ย เอายอด
ในนามโฆษกของกลุ่ม
ค่าใช้จ่ายในการทำห้องน้ำทั้งหมด มาสรุปให้คุณดู เพราะว่าเราสรุปมาแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ฮะ
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่คุณมาดูเดินมาดูใกล้ๆก็ได้อะ
โอ้โห800 บาทเอง
อ่านดู
อ๋อนี่คืออะไรเดี๋ยว
อะไร800 บาทเอง
ผมเขียนย่อมาจากในบิลตัวนี้คุณเปิดดูก็ได้ตรงกันหมดเลย
เอา นี่เหรอ
เปิดดู
อ๋ออันนี้ก็ได้นี่ที่คุณสรุปให้นี่ก็จบแล้วนี่ นี่ฮะ FC งบ 9,000 เนาะ
เหมาะอยู่ไหน
ครับผม
อ่ะเหมาะ
ค่าใช้จ่ายอันแรกที่เราซื้อของ 3,890 ครั้งที่2 3,300เนาะ
อลูซิ่งกับอันนี้เมื่อวาน
อันนี้คือ720นี่คืออะไรเอ่ย
เล็กเล็ก
720 740คุณเขียนให้เมื่อวานไงรายการเมื่อวาน
อ๋อ อ๋อ
เห
เหล็กใช่ไหม
ล็กกับอลูซิ่งผมซื้อคนละร้านมันก็เลยเป็น 2บิน
อ๋อคนละร้านกันใช่ไหมอันนี้นะ285
เมื่อวานที่ไมค์คุณหายร้านที่ไมค์คุณหายนั่นไง
อ๋อ
หาเจอยังไม่เจอเหรอ
โอเค วันแรกที่เราซื้อพวกสีพวกอะไรนั่นใช่ไหม
ใช่
โอเค
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
รวมยอด 8,195 บาทนะ
เจอ
FC นะครับเราไม่ได้ตรวจสอบกันนะเพียงแต่ว่าเราจะให้ FC ได้ดูไปด้วยกันนะครับว่าเราใช้
เงินเหลือนะเงินที่เหลือเพราะว่า
อะไรยังไงเท่าไหร่แล้วก็เหลือเงินอยู่805 บาทนะซึ่ง
ก็ไม่ใช่
คือ
ส่วนนี้
ว่าเหลือเราจะไม่ซื้อของ
อยากให้เพื่อนๆได้รับรู้ด้วยกันว่ามัน
ครับผม
เราใช้งบไปเท่านี้แล้วก็บินก็ตามนั้นแหละ
ใช่ ครับ
เออ
นี่แหละ
อันนี้คือ งบที่เราใช้ไปทั้งหมด
อืม
แล้วมันเงินมันเหลืออยู่805 บาท
อือฮึ
เดี๋ยวเราต้องไปซื้อสายไฟ
เหลือสายไฟ
โอ้เหรอเออสายไฟหลอดไฟเนาะ
ใช่ เพราะฉะนั้นน่าจะพออยู่
พอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะหลอดไฟ8,000
มากับช่างเอนะตำนานเลยทำไมยังไม่ได้เนาะ
แล้วถ้าเกิดมันเหลืออีกเราจะไปซื้อสายยาง เพราะว่าสายยางที่แกใช้ต่อเข้าห้องน้ำอะไรเนี่ยมันเก่าแล้ว มันต่อหลายทอดนะผมก็อยากจะซื้อให้ใหม่อยู่ เดี๋ยวลองงบดูสายไฟถ้ามันเหลือก็อาจจะปัดไปตรงนั้นเลย
ซื้อสายยางซื้อขันตักน้ำให้แก เห็นว่าในคลิปไม่มีถ้วยชามด้วย
เป็นไปได้เป็นไปได้
เออซื้อถ้วยชามให้แกไปเลยอะไรแบบนี้นั่นนะ
แล้วก็มีข่าวดี
ข่าวดีอีกอะไรเอ่ย
เมื่อวานนะครับมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะมอบเงินให้ 2,000 บาทเพื่อสนับสนุนซื้ออุปกรณ์นะฮะอุปกรณ์ที่เราขาด ผมก็ไปซื้อเครื่องตัด ผมเอาเครื่องตัดมาคืนแล้วเนาะ
ครับผม
นะผมเอาไปซื้อเครื่องตัดใหม่แล้วนะซื้อไป 1,800 เหลืออยู่200แล้วทีนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะจากเชียงใหม่มอบให้อีก 1,000 บาท เพื่อไปซื้ออันที่ขาดอีกก็ผมก็จะไปซื้อพวกกระบะปูน ผมจะได้เอากระบะปูนมาคืนคุณนะพวกกระบะปูนพวกเกียงสามเหลี่ยมแล้วก็พวกไอเกียงปาดปูนอะไรที่เราขาดอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปซื้อ พวกนี้เราก็จะเอาไว้ใช้ในงานจิตอาสา
ต่อไป
ไม่ใช่ของผมนะคือเป็นของส่วนกลางนะเป็นของเราที่ใช้ด้วยกันไปทำความดีไม่ใช่ของผม คุณอยากจะเอามาใช้ยืมใช้อะไรได้หมดเลยนะไม่ได้ท่านไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นของคนใดคนหนึ่งโอเค เพราะฉะนั้นก็เป็น 1,200 เรายังไม่ได้ไปซื้อ เราว่าจะไปซื้อวันนี้เช้านี้ แต่ว่าของมันเต็มหลังรถแล้ว เราก็เลยอาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้า หรือไม่ก็ตอนเย็นวันนี้วัสดุที่เราขาดเหลืออันนี้รวบรัดเลยเนาะทีเดียวเลยหลายอย่างเลยในคลิปนี้นะฮะ
รับชมครับ
สวัสดีครับ
ก็อธิบายชัดเจนดี
ผมก็เข้าใกล้สุดเข้าใกล้กว่าเพื่อนแล้วนะ
ยังไงก็
ไม่ทราบ
ขออวยพรนะให้พี่เอกแล้วก็ทางครอบครัวขอให้
ครับผม
หายไวๆแล้วก็พี่เอกก็อย่าติดนะฮะป้องกันไว้แบบนี้ดีแล้ว
นี่เลย
อันนี้ผมชื่นชมนะฮะทำถูกแล้วนะครับพี่เอกและครอบครัวและรับผิดชอบต่อสังคมดีมาก
เมื่อวานแม่เขาอยู่ให้ร้านเขากลับมาอยู่ให้
มาไม่ไปวันหรอ
ผมไม่ได้ไป
เหรออ๋อเอ็กกี้ไม่ได้ไปวันเลย
ไม่ได้ไป
เดี๋ยว
ครับ
พี่เอกได้เหงี่ยหูดังไหม
ไม่ได้แง่อ๋อ
ไอ้ก็เป็นอย่างนี้นะที่เราไปเมื่อวานเนี่ย พวกเราไป ผมแล้วก็โกโกวาใช่ไหมล่ะสองช่อง
ครับ
ส่วนใหญ่ไม่ได้ทำอะไร ผมจนได้ว่าอย่างนี้พี่ผมขอตัดเหล็กหน่อย
ชาวบ้านน้ำใจเยอะนะน้ำใจดีนะ
คนเยอะ ใช่คนชาวบ้านเขามาช่วยเยอะ
ไม่ให้ตัด
ว่า
นะชาวบ้านเขาไม่อยากให้เราเหนื่อยเลย
อย่างมากแค่เอามือไปแตะเหล็ก
โอ้
จะเนี่ยมุมมองชาวบ้านนะค่อยคิดว่าอย่างนี้
อืม
เขาคิดว่าเราเนี่ย เป็นตัวแทนเอา แบบว่าไปทำให้เขาอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะไม่ให้เราทำ
อืม
แต่เราก็คิดเรากลัว
เหมือนเราเป็นเจ้าภาพอ่ะเหมือนเราเป็นแขกอ่ะเขาจะไม่ให้เราทำเขาเกรงใจอะไรแบบนี้เขาจะทำกันเอง
ใช่
เรากลัว FC ไม่เข้าใจด้วยครับบาง
แต่ว่า FC เข้าใจ
เข้าใจไหม
น่ารักไม่มีใครท้วงอะไรเลย
เข้าใจเข้าใจผมว่ามันไม่
ผมไปอ่านดูคอมเมนต์แล้วทุกคนแบบมีแต่เฮ้ยชาวบ้านน่ารักชาวบ้านช่วยเหลือ
อืมอืมอืม
ผมมีนะ
น้ำใจ
ผมมีอยู่
คือ
เออ
ถ้าเรา
มีเจ้าหนึ่งผมอ่ะ
อันนั้นเราไม่ต้องไปคิดเยอะ
เออ
เราต้องเอา
ก็มีคนเห็นต่างไม่เป็นไรหรอก
แค่ความรู้สึกส่วนมาก
เออเออนั่นแหละดีแล้ว
เนาะ เพราะฉะนั้นนะผมบอกไว้ตรงนี้เลยว่าชาวบ้านเขาอยากช่วยเขาขอห้องน้ำหลังนี้เขาขอแบบเต็มที่เพราะว่า
อืม เออเรา
คุณพ่อกับคุณแม่วันนาเนี่ย แกเป็นจิตอาสาในหมู่บ้าน เวลามีนู่นมีนี่ในหมู่บ้านแกไปช่วยเขาตลอด พอถึงคราวตัวเองเขาเลยมาช่วยคืน
อืม
เออ
เออ เราเลยไม่ได้ทำอะไร
เออ
อืม
นะวันนี้พี่บ่าวเทโซปวดตาผมก็เลยบอกว่า แล้วแต่อยากจะพักก็พักเข้าไปก็ไม่ได้ให้ทำอะไรหนักก็คือเราไปถ่ายคลิปถ่าย
เป็นไง ดียังตา
เด้งนี่
อะไรเอา
นี่บูมดูเด็กนี่บูมอ่ะ
ผมว่าอายุทักตั้งแต่วันนั้นแล้วไปหาหมอแล้วไปส่องดูอะไรไม่รู้ตาแดง
อืม สอนดูมาเซิงกันหรือเปล่า
นี่ใน FC
อ่า
โอเคไปครับผมครับเดี๋ยวก็ไป
ก็
เดี๋ยว
ดู
เอาเป็นว่า
ถ้าเรื่องไอ้นั่นน่ะเรื่องที่ว่าจะไปนั่นถ้าเจ้ารอก็ค่อยคิดว่าประมาณสัก
ก็เป็นกำลังใจให้พี่เอกกับ ครอบครัวนะครับ
หมอเขาให้ดูอาการนะ5 วันน่าจะถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือว่าอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันก็ได้ทั้งนั้นนะ
เออ รอไปกันนั่นแหละ ครับผมครับ
รอ
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมรอครับรอสวัสดีครับ
ไปถ้าสมมติเจ้ารอถ้า เจ้าได้นัดทางโน้นไปแล้ว ก็ไปเลยก็ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนึงเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนึงว่ายังไงเราไปยังไง
ถ้าสมมติว่าเจ้านัดเออ เอ อ
นะเพราะว่าเราก็นัดเขาหลายคนเนาะไม่ใช่ว่าคนเดียวเนาะ
ใช่เจ้านัดกันหลายคนไง
หลายคนเราคือทุกคนตอนนี้ที่เรา
เดี๋ยวจะหาว่าเสียเรื่องค่อยๆคนเดียวนะ
อยากจะไปด้วยกันอ่ะเขาอยากรู้แค่วันไหน
อ๋อ
แต่เรายังตอบเขาไม่ได้เพราะว่าสิ้นเดือนมันก็สิ้นเดือนแล้วเนี่ยมันจะสิ้นเดือนแล้ว
เออ เออใช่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 
เรายังให้คำตอบเขาไม่ได้ก็เลย
อ่าอ่า
อ่ะโอเคเนี่ยเดี๋ยวเรา ไปคุยกับพี่เอกดูก่อนอ่ะตอนนี้เราก็ประมาณวันไหนคุณตอบได้หรือยัง
อ่า ครับ ก็ประมาณอาทิตย์หน้านู่นแหละเพราะว่าคุณหมอบอกว่าให้
อ่ะ
ลูกผมนี่กักตัวถึงวันศุกร์
ดูอาการก่อน
ดูอาการถึงวันศุกร์
ดูอาการถึงวันศุกร์โอเค
อืม นะครับผม
รวมทั้งตัวผมด้วยแหละเพราะเราอยู่ด้วยกัน
ครับนั่นแหละมันต้องระมัดระวังตัว
แล้วก็เขามาเล่นเราด้วยไง
ต้องต่อสังคมด้วย
อืม
โอเคครับผมก็ฝากคลิปนะไว้ตอนนี้ขอให้หายไวๆเนาะ
นะครับผม ครับ
ครับผมขอบคุณ
ครับผมสวัสดี
ครับผม
ครับอ้าว
ครับ
ครับรอครับรอสวัสดีครับ
โอ้ฝาก